สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พี่น้องอยู่กับช่องแบงค์ราชันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังกินแม่
แกงหน่อไม้ส้ม
ยังสมยางของมาเป็นหยังคือต้องหนาบูดถามแน่
เอาหน้าเขาเป็นจังซี่แหม
ห่วย
หน้าเขาเป็นจังซี่แหม
โอ
อะ โอ้้
ยางคนยางเขามาหาหนาบูดรถจักเป็นแนวใดเด้อเดี๋ยวนี้ คือมันเฮารักน้ำเพิ่นก็เลยหนาบูดที่ได้บ่
พุ่นน่ะเอาพ่อบ่ทันได้ว่าที่เพิ่นฮ้อนเองนะว่าเพิ่นล้างน้ำแม่
บ่บ่ต้องห่วงมาอยู่นี่บ่เคยบ่เคยว่าบ่รักจักเที่ยดอกรักตลอดละ บ่บ่ซื้อ รัก ไม่ซื้อ
แต่จังไปเคลียร์กันที่หลังมันบ่
แม่นจังไปเคลียร์กันทีหลังเคลียร์แต่ละเที่ยนี่หมดหลายแฮง
ใครเนี่ยตั้งแต่บ่เว้าสู่ฟัง
แม่นใครแน่แต่บอกตั้งแต่ว่ามื้อนั้นจ่ายเงินแบงค์ร้อยใบน้ำบ่ขายจนฮอดมื้อนี้ล่ะ จังหัวแต่มาขายนี่มึงเสียวางไหนมัด
เอาก็เขาก็ไปซื้อมาเออ้
โอ ยบัดยามเขาถามนั่นอุ๊ยอีแม่บ่มีเวลาไปซื้อน้ำดอกเพิ่นว่า
เอา กะแม่นบ่ซั่นน่ะน้องก็ยากไปโรงเรียนจังซั่นแหล้ว
บ่บ่ข่อยบ่เห็นมันยากจักเที่ยเห็นข่อยแต่เห็นมันไปโรงเรียนมื้อนี่
โรงเรียนลูกก็เปิดนั่น
อู้นั่นเห็นบ่มื้อนั้นมันก็บ่ได้ยากคือกันเห็นแต่มันนี่นี่ล่ะย่างวนเลาะนี่ล่ะ นี่ใส่มันไปซื้อทีหลังใส่มันไปซื้อมันบ่ได้หยังนั่น
ค่าน้ำมันรถเด้อซื้อของมาลงขาย
อิหยังเกาะ นี่ค่าน้ำมันนำนี่ นี่ ค่าน้ำมันอยู่นี่ นี่ หมดแล้ว มื้อนี้ทันได้กินข้าวอยู่ครัวอยู่มากินแต่ของหวานซื่อ
แซ่บบ่ของหวาน
แซ่บแซ่บแต่ว่ากินบ่หมดมันอันนี้แหมกินได้บ่หลายช่วงนี้
มันอืดถ้ากินหลายมันสิใส่สุดบ่ได้
ลด ลดความอ้วน <laughs>
โอ้ มัน
มันใส่มันใส่สุดบ่ได้แล้ว
มัน ไอ้แบงว่าลดความอ้วนว่าซั่น
อิหยังนะ
บอกไว้
ลดได้เด้อ ลดได้เด้อ คือกินคักกินแหน่แท้ <laughs> เอ้ย
อย่าปากอย่าปากเจ้า
มื้อแลงมีเมนูหยังบ่มื้อแลง
มื้อแลงอีแม่ก็สิเฮ็ดข้าวต้มคือเก่าเพราะว่าอั่นเส้นข้าวเปียกมันเบิดแต่ว่าข้าวเปียกแม่บ่อยากต้มดอกตำบัดยามนั้นมันอืดมันพองโตขึ้นมา
ดึกๆรอบดึกรอบดึกรอบ อืมกินข้าวต้มแล้วแซ่บแล้ว
ข้าวต้มมันก็ยังพอนี่อยู่แต่ว่าสิเฮ็ดข้าวต้มแล้วมื้อแลงเฮ็ดข้าวต้มไว้คือเก่า
มื้อนั้นก๋วยจั๊บแซ่บแซ่บมื้อนั้น
อืม
ก๋วยจั๊บมื้ออั่นมื้ออั่นได้ปะก่อนหลังไหว้ครูอยู่
อืม
แซ่บแซ่บมื้อนั้น แต่ว่าเฮ็ดข้าวต้มสองมื้อบ่ทันได้มากินจักมื้ออยู่
เส้นนั่นเส้นข้าวเปียกมันเบิดแล้ว เส้นข้าวเปียกมันเบิด
อ่ะพี่น้องเบิ่งเมนูวันนี้แกงหน่อไม้ส้มมันเนาะแม่ ป๊าด
แกงกะทิหน่อไม้ดองใส่ไก่
บ่ต้องห่วงครับ แม่รัฐเฮ็ดอิหยังขึ้นนี่ หมด
เอา
บ่มีเหลือ
เมื่อวานนี่บ่แม่นว่านี่เด้
อืม
จักสิแม่นเด็กน้อยมันหิวหรือว่าจักสิแม่นมันแซ่บหรือว่าสิจักจั่งใดก็บ่รู้
ก็สิแซ่บล่ะ
แกงบักฟักทองหม้อรุ่นนี้สองหม้อ
หมด
เบิด
เออ
แล้วก็ต้มหม้อแรกเบิดต้มหม้อที่สองมาอีก
หมดอีก
เอ๊ะแต่หม้องุ้มปูดปูดอ่ะมันมันเอาไปเทถิ่มเพื่อมันจั่งใดนอว่าซั่นดอก
อื มโอ๊ย เขาเอาไปกิน เขาเอาไปกิน เห็นอยู่
อืม
นั่น
ก็ไปทิ้งก็ไปทิ้ง
เอาไปกิน มันแซ่บมันแซ่บมาชิมยังไงนี่ว่าของแซ่บเนาะ แนวมันมันซ้อมเดึกแล้วน้องเพิ่นเมื่อย
อันคันคันกินให้เบิดจั่งซี้นั่น
มีกำลังใจเฮ็ดโลด
มีแฮงเฮ็ดให้กิน
เออ
แต่ว่าคันเฮ็ดแล้วนี่เหลือเต็มหม้อคือเก่านี่โอ้ยเมื่อยหลายฮอดบ่อยากเฮ็ด
โอ้ย มันบ่มีมื้อใดบ่หมดดอก
อืม
หมดตลอดนั่นล่ะ
มันหลงแล้วก็บักหุ่งนี่ฝานขึ้นสองกะละมังก็เกลี้ยง
เออ
ข้าวเหนียวก็เบิดข้าวเจ้าก็เบิดมื้อเช้านี่ลงมาจั่งถังถังข้าวเหนียวก็เปิด
อืม
เปิดฝาไว้หม้อข้าวก็ออกมาอยู่ข้างนอกมันเบิดคักเบิด
พี่น้องรับรองเลยคันพี่น้องแบบว่าเลี้ยงอิหยังในคณะหมอลำใจเกินร้อยนี่พี่น้องสิแบบว่าสำบายใจโลดคือหมดทุกอย่างบ่มีเหลือ
เบิด
ซื้อหยังมาบ่มีเหลืออีหลี เบิ่งจากนี่โลดนี่หุ่นนี่ <laughs> ไปแล้ว <laughs> มันแกงเด้อ